กลับมาสวัสดีมีชัยไปกว่าครึ่งกันอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องและประชาชนที่รักทั้งหลาย นี่คือรู้ไปก็เท่านั้น รายการที่รวบรวมเอาเรื่องที่รู้ไปแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตแต่ก็มีคนทักมาถามกันเรื่อยๆถึงเรื่องแปลกๆแหวกชิมิในวงการฟุตบอลกันบ่อยครั้งมาก อย่างเช่นเมื่อวันโกนที่ผ่านมามีคนถามกันเข้ามาว่านักฟุตบอลจะทำยังไงถ้าเกิดมีเสียงเรียกร้องของธรรมชาติที่ไม่สามารถทัดทานได้ ไอเราก็นึกไม่ออกว่าเขาพูดถึงอะไรจนคนที่ถามรำคาญจัดก็เลยบอกว่าก็ปวดฉี่ไงป๊าดพี่ก็อธิบายมาซะมองไม่เห็นภาพเลยแค่บอกว่าเยี่ยวจะแตกแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วปวดก็ต้องปล่อยตอบง่ายๆแบบนี้แหละอั้นไว้มันก็ไม่ดีต่อกระเพาะปัสสาวะอันนี้หมอเขาบอกมานะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังเล่นฟุตบอลแล้วจะให้ทำยังไงในเมื่อการออกจากสนามโดยพลการจะโดนผู้ตัดสินลงโทษแล้วเราจะต้องยกมือบอกผู้ตัดสินไหมว่าจานครับผมขออนุญาตไปเยี่ยวได้ไหม อันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าได้หรือเปล่าแต่มันมีคนที่ข้ามขั้นตอนนั้นนะพอปวดก็ปล่อยแบบไม่ต้องขออนุญาตใครทั้งนั้นอย่างเมื่อเดือนที่แล้วในฟุตบอลลีกเปรู เซบาสเตียนมูญอสโดนไล่ออกเพราะไปฉี่ข้างสนามเฉยๆเลยหรือย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก ที่สวีเดนมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะเมื่ออดัมลินดินลุงควิสโดนใบเหลืองที่สองจากการแสดงพฤติกรรมที่ไม่สมกับการเป็นนักกีฬาด้วยการตดแบบไม่เก็บเสียงไรวะ นี่มันธรรมชาตินะเว้ยเฮ้ย เจ้าตัวก็คงจะเสียใจมากแหละที่ทำลงไปแบบนั้นแม่แค่ตดแค่นี้ก็โดนไล่ออกแล้วรู้งี้ขี้เสียให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยจะได้รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับที่โดนไล่ออกหน่อย ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า แยนส์เลมันซึ่งตอนนั้นยังอยู่กับทีมสตุตการ์ดลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เหมือนกับรายอื่นๆนั่นแหละก็คือธรรมชาติเรียกร้องจนน้องไม่อาจต้านทานเขาก็เลยกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางซึ่งก็ไอ้ป้ายโฆษณานั่นแหละแล้วก็ไปยองยองฉี่แบบรวบรัดจากนั้นก็โดดกลับมาประจำตำแหน่งเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หลังประตูนั้นฉุนไปแล้วในสถานการณ์แบบนี้ใครจะไปมัวละเลียดฉี่ให้รู้สึกฟินมันเป็นไปไม่ได้ก็เหมือนพวกนักปั่นจักรยานตูเดอฟรองก์นั่นแหละปั่นกันกลางทุ่งข้ามเมืองข้ามเขาแล้วถ้าเกิดภาวะน้ำหลากขึ้นมาจะให้ไปวิ่งหาห้องน้ำได้ที่ไหนมันก็ต้องปล่อยกันข้างทางนั่นแหละเลมันก็ไม่ใช่นายทวารคนเดียวที่ทำอะไรแบบนั้นนะในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เซอร์จิโอ กอยโคเชียนายทวารสำรองของอาร์เจนตินาจะเรียกว่าสำรองก็ไม่ถูกคือเป็นนายทวารที่มีทีเด็ดในการเซฟจุดโทษ เขาทำให้ทีมฟ้าขาวที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเขาบอกว่าหมอนี่มีความเชื่อเรื่องโชคลางที่เกี่ยวกับฉี่แน่ก็คือเขาว่าเกิดปวดฉี่ขึ้นมาก่อนที่จะโดนจุดโทษในเกมที่เจอกับยูโกสลาเวียรอบก่อนรองชนะเลิศแต่มันจะออกจากสนามก็ไม่ได้ รอยิงเป้ากันอยู่ในจะให้ทำยังไงพี่แกก็ทำเป็นเงียบเชียบเงียบเงียบไม่พูดไม่จากับใครใช่ไหมคนเราตอนจะฉี่มันต้องนิ่งใช่ไหมเคยไหมเราเดินไปฉี่ไป ไม่ได้มันไม่ออกกอยโคเชียก็เลยทำยืนนิ่งๆเพื่อนก็คิดว่ามันกำลังทำสมาธิกำลังจะรับจุดโทษไม่ใช่ มันกำลังฉี่ปรากฏว่าเซฟได้สองจุดโทษเฉยเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้เรามันก็เป็นคนดวงดีฉี่เป็นคุณนี่ว่าทีนี้พอถึงรอบรองชนะเลิศเจอกับอิตาลีเอ้าเสมอกันต้องมาดวลจุดโทษอีกแล้วคอยโคเชียก็มาทำเป็นไม่รู้ไม่ฉี่แบบเดิมอีกแล้วก็เซฟจุดโทษของโรแบโตโดนาโดนีกับอัลโดเซเรนานั่นโอ้โหฉี่เป็นคุณอย่างที่เขาบอกจริงๆเจ้าตัวเนี่ยพาอาร์เจนตินาเข้าสู่รอบชิงแบบฉุนๆแต่ว่าเงียบเชียบแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไรเขานะหรือเป็นไปได้ไหมว่าที่คนอื่นกำลังเงียบๆอยู่นะคนอื่นก็กำลังช่วยฉี่อยู่เหมือนกันอันนี้ไม่รู้เดาเอาเองและในทัวร์นาเมนต์นั้นก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ธรรมชาติเรียกร้องเกิดขึ้นกับทีมชาติอังกฤษแล้วเจ้าของเรื่องก็เป็นคนที่โด่งดังที่ทั้งโลกรู้จักเขาก็คือแกรี่ลินิเกอร์ผู้นั้นนั่นเองเรื่องนี้ลินิเกอร์เปิดเผยเองไว้ในหนังสือชีวประวัติของเขาแต่ไม่ยักบอกว่าเกิดขึ้นในเกมไหน Mister Nice Guy ที่ไม่เคยโดนแม้แต่ใบเหลืองกลับทำเรื่องชวนงงด้วยการพยายามเข้าเสียบใครสักคนที่อยู่ใกล้ๆเสียบปั๊บพลาดแม่ลงเป็นนั่งอยู่กับพื้นแล้วก็ไม่ยอมลุกขึ้นมาคนก็ตกใจลินิเกอร์เจ็บหรือเปล่าลินิเกอร์ไม่ได้เจ็บแต่เข้าปวดเยี่ยว แล้วก็เลยทำเป็นนิ่งๆปลดปล่อยยิ้มไปหัวเราะไปเหมือนต้องการทบทวนบางอย่างอยากฉี่เงียบๆคนเดียว จากนั้นเขาพยายามปัดปัดพื้นให้มือมันเลอะอีกคือรู้แหละว่าไม่อยากทิ้งไว้เป็นหลักฐานแต่เดี๋ยวมันก็ซึมลงพื้นไปเองแหละไอ้บ้า